หะดีษที่ สิบแปด มีรายงานจากท่านอบีซัรรินจุนดุบบินจุนาดะและก็ท่านอบีอับดุลเราะห์มานคือท่านมุอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุมามีรายงานจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิตตะกิลลาอิตตะกิลลาไฮซุมากุนตะวะอัตบิอิซัยยิอะตะฮะซะนะตะตัมฮุฮาวะคอลิกินนาซะบิคุลุกินฮะซะนินท่านจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามและจงติดตามความชั่วด้วยกับการทำคุณงามความดีและท่านจงคบค้าสมาคมกับมนุษย์ด้วยกันด้วยกับมารยาทที่ดีงามบันทึกโดยอิหม่ามติรมีซีหะดีษบทนี้กำลังสอนอะไรกับเรานั่นก็คืออันดับแรกที่ท่านควรมีมารยาทมากที่สุดคือมีมารยาทต่อพระผู้เป็นเจ้าถ้าหากว่าท่านไม่มีมารยาทต่อพระผู้เป็นเจ้าอย่าคิดเลยว่าท่านจะมีมารยาทกับผู้อื่นได้จงมีความยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้าไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามเพราะความยำเกรงนั้นจะทำให้ท่านไม่ทำความชั่วและทำแต่สิ่งที่เป็นคุณงามความดีสองมารยาทอันดับต่อมาคือมารยาทที่มีต่อตัวของท่านรู้ว่าท่านทำผิดสิ่งที่ท่านควรจะทำคือทำความดีให้ท่านปฏิบัติตามติดตามความชั่วที่ท่านทำด้วยกับการทำความดีหนึ่งในความดีหลังจากที่เราเคยทำความผิดมาอะไรเตาบัตตัวและอันดับสุดท้ายนะครับมารยาทที่ท่านต้องให้กับผู้อื่นเราช่วยเหลือเพื่อนบ้านหรือยังมารยาทกับเพื่อนบ้านมารยาทกับคนอื่นอันนี้เป็นมารยาทแบบองค์รวมครับ